เข้าบ้านแล้วครับ สองทุ่มครึ่ง วันนี้ก็ได้ต่ำกว่าเป้าหลายร้อยนะครับคนเงียบนะ ก็พอก่อนจะขึ้นบ้านก็ได้มานั่งเห็นคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ผู้โดยสารต่อว่าแท็กซี่ ว่าแท็กซี่ไทยนั้นน่าเบื่อ <coughs> น่าเบื่อ นะครับ <coughs> คือผู้โดยสารนั้นไม่รู้จะเดินทางมาจากไหนนะครับ มาเรียกแท็กซี่ที่สุวรรณภูมินะในคิวนะ เพื่อที่จะให้มาส่งที่โรงแรมย่านถนนรัชดา คำแรกที่แท็กซี่บอกก็คือ เหมาห้าร้อยบาทรวมค่าสัมภาระแล้วก็ค่าทางด่วนด้วย <coughs> ผู้โดยสารไม่ยอมบอกว่าจะไปมิเตอร์ คุณลุงก็ยอมมามิเตอร์ครับ แต่คุณลุงก็มาทำเสียตรงที่มาขึ้นทางด่วนโดยที่ผู้โดยสารนั้นไม่เต็มใจ ไม่อยากขึ้น แต่ผู้โดยสารระหว่างขึ้นก็ไม่รู้ว่าก็ไม่ได้บอกมานะครับว่าคัดค้านหรือไม่ คนขับก็ขึ้นมา ก็ จ่ายค่าทางด่วนยี่สิบห้าบาทมาลงที่แยกก่อนถึงแยกผังเมือง พอลงมาแล้วรถก็ติดอยู่ดีก็รู้สึกบ่นไม่พอใจก็มาบ่นว่าแท็กซี่นี่แหละว่าน่าเบื่อแท็กซี่ไทย นะครับ เราก็ไม่ได้รู้ ต้นสายปลายเหตุระหว่างทางคุยอะไรกันมาบ้างนะครับก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ถ้าเป็นผม เจอเหตุการณ์อย่างที่ผู้โดยสารเล่าผมก็เบื่อเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ แท็กซี่ ในสุวรรณภูมิ ก็รู้ศักดินาเป็นอย่างดีครับ นะ ผมเคยทำคลิปไปบอกว่าถ้าเกิดเราไม่พอใจแท็กซี่ในคิว ก็สามารถที่จะขึ้นมานั่งแท็กซี่ ข้างบนได้ แท็กซี่ที่เขาไปส่งผู้โดยสารนะครับ นะ คันที่เขากำลังขนสัมภาระลงเราเห็น ก็มาติดต่อ ขอเดินทางได้เลยอันนี้ไปมิเตอร์มีค่าสัมภาระมีสัมภาระอะไรก็เขาไม่เก็บ เขาก็มามิเตอร์แล้วก็เต็มใจบริการนะครับ แต่อย่าไปเรียกประเภทที่ จอดรอนะ จอด เอ่อแล้วก็โบกไม้โบกมือเรียก ไอ้พวกนี้ก็ไปราคาเหมา ก็เลือกเลือกเอาก็แล้วกันว่ามันมีคนที่ไปเหมาแต่ส่วนมากที่ไปจอดส่ง กำลังส่งผู้โดยสารเนี่ย เขามามิเตอร์อยู่แล้วนะครับ ก็ไปถามได้จ้องดูเอาทีละคันนะครับถ้าไปเจอผมผมมามิเตอร์แน่นอนนะครับแล้วก็ ไม่มีชาร์จอยากจะไปทางไหนก็ให้บอกมาจะขึ้นทางด่วนไม่ขึ้นทางด่วน ก็บอกมาผมจัดให้ได้หมดแล้วครับเพราะว่าไปมิเตอร์นะ แล้วอีกอย่างถ้ายังไม่เชื่อใจไม่พอใจ เรียกแอปครับ เห็นชมกันนักเนี่ยว่าแอปดีเหลือเกิน แต่ตอนนี้ก็เสี่ยงหน่อยนะ เพราะว่าทุกคันเขาไม่ได้จดรยสิบแปดทั้งหมดนะครับ ต่อให้มีกฎหมายมา มันก็ยังมีรถประเภทที่ยังไม่ได้จดรยสิบแปดมาให้บริการอยู่ ก็เสี่ยงดวงเอาก็แล้วกันนะครับ ขอให้เจอคันที่เขาจดรยสิบแปดถูกต้อง แล้วก็มีใบขับขี่สาธารณะถูกต้องนะ เราก็จะได้ปลอดภัยนะครับ ผมก็รับแอปเหมือนกัน แต่แอปที่ผมรับนั้นเป็นประเภท standard แท็กซี่อย่างเดียว ไม่ชอบราคาเหมา ไม่เอาครับ ไม่ว่าจะอยู่ในแอปหรือเรียกข้างนอก ราคาเหมาผมไม่เอาทั้งนั้นนะครับ อยู่ในแอปผมก็กดมิเตอร์ บวก service charge ยี่สิบ บาท ค่าเรียก เท่านั้นเอง ชอบแบบไหน ก็เลือกเอานะครับ ถึงจะรู้สึกว่าการบริการของพวกผมนั้น ต้นทุนสูง ค่าใช้ครองชีพสูงนะครับ ค่าใช้จ่ายสูง ค่าซ่อมบำรุงก็สูง ระดับโรงแรมห้าดาวครับ แต่ราคาของมิเตอร์เนี่ย ระดับกับโรงแรมจิ้งหรีด แน่นอนผู้โดยสารเวลาอยากจะให้บริการก็อยากจะให้บริการแบบระดับโรงแรมห้าดาว ในนามของคนขับอย่างผมนี่ก็ทำยากนะแต่ก็พยายามครับ พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด บางครั้งมันก็ต้องมีลีลาบ้างนะ เพื่อที่จะดิ้นให้มันอยู่ได้กับสังคมปัจจุบันกับค่าครองชีพที่สูงแต่รายได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ไม่อยากไปประกอบอาชีพอื่นนะครับ ไม่อยากไปประกอบอาชีพอื่น เพราะว่าอายุมากแล้ว จะไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ ถ้าเลือกได้ก็อยากไปเป็นนายกรัฐมนตรีเลยแหละครับ <laughs> นะ อยากจะไปขับเครื่องบินเลยนะครับ รายได้มันจะได้สูงๆ แต่มันเลือกไม่ได้ ทำอาชีพนี้มานานแล้ว ก็ไม่อยากไปทำอาชีพอื่น มันมีวิธีหาเงินครับ หาแบบตรงๆไม่ได้ ตามกติกาไม่ได้ ก็อาจจะมีนอกลู่นอกทางบ้าง แต่ก็ดูครับ ไม่พาไปเข้าป่าจี้ปล้นแน่นอน ก็เลือกใช้บริการเอานะครับ